กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องดำเพิ่นก็มาล่ะพี่น้อง ขึ้นเฮือนกับบ่ทันได้ ขึ้นเฮือนกับบ่ทันได้บอกซะบ่จ้ะ พี่น้อง ขึ้นเฮือนกับบ่ทันได้บอกซ้ำ แม่น้องดำมาเองนี่ ถือบักพริกมาพร้อมพี่น้อง ฮู้การฮู้งานนะพี่น้องเอ้ย โอ้
ผักอีตู่ก็มีพร้อม
ผักอีตู่ ใบบักพริกเนาะ มาขั่ว สงสัยสิมาขั่วบักพริกอีกตามเคยนี่
โอ้ย เอาบักพริกมาให้ยังบ่ปิดกันอยู่
โดย
แล้วนี่ตำบักหุ่งกินข้าวเช้าเด้อเนาะ มาเด้อ มากินนำกัน
ให้ตำก่อนเลยน้องอเนยจังเว้า ปื้อ บ่ทันได้ตำ เอิ้นพี่น้องกินเลยพี่น้อง
มากินนำกัน
พี่น้องอเนย อันนี้
เข้ามายังบ่ เข้ามา
แล้วเช้าจะมายัง ยังบ่ได้ถาม
เขาสิมาห่อ
สิมาห่อว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ได้มีหยังให้ห่อ ว่าสิพาไปเก็บขี้เหล็กมาแกงอยู่ อยากห่อก็ห่อโลดแกงขี้เหล็กนั่นนะพี่น้องเนาะ
บ่เอาได้แกงขี้เหล็กนะพี่น้อง
บ่เอาได้แกงขี้เหล็กพุ่นนะพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิเอาหยัง เพราะว่า
นะ ถุงยางก็มี
หมู เอาไปแช่ไว้เด้อน้องเน็ต น้องเน็ตถุงใหญ่เอาไปแช่ไว้แล้ว ว้าย เอาไปแช่ได้
จักหน่อยก็เมือเลยนี่
เป็นหยังคือสิเมือไวแท้น่ะ
ห่วยห่อเมือ
อุ้ย สิห่อเมือเลยพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่มเมือ
เมือ เมือเด้อ สิจับไว้
ลูกก็บ่มีอันเอามาพอคนเฮ้ย
หงบ่เอามานำ ป้าลุงเพิ่นอยากเบิ่งน้องอึ่งน้องนิ่ม อยู่ก็บ่เอามานำ
บ่
น้องนิ่มน้องอึ่งว่าซั่น อันลุงเพิ่นว่าน้องนิ่มน้องอึ่งน่ะคือสิคักเนาะ มื้อน่ะหลิ้นน้ำน่ะเด้ ไปแอสอนกุ้งหลิ้นน้ำอยู่ตวมตวมน่ะ น้องคักแน่อยู่ดอก นานๆลงเทื่อหนึ่ง
มื้อวานอันมื้อน่ะก็ลงอันบ้านเนินหินไปเล่นน้ำ อันเขาจะปั่นน้ำคลองขึ้นมา
อยู่ไสบ้านเนินหินน่ะ ลงไปหยัง
ลงไปเล่น
เฮาบ่ส่วนแน่ พี่น้อง เดี๋ยวนี้น่ะไปไสก็บ่ได้ดอก แม่น้องดำเขาบ่ได้ลัดจะบ่จะมาน่ะ
บ่ ลัดป่ามา
<laughs> พี่น้อง พอบ้านเฮาน่ะก็ตั้งด่านลัดแล้วได้ นี่นะ ตั้งด่านลัดแล้วนี่ เด้เขาเจ้านั่งยาม นั่งยามคนออกคนเข้า
ลัดป่ามา
นั่งยามคนออกคนเข้า แบบว่าเขาเจ้าบ่ให้บ้านต่อบ้านไปหากันพี่น้องเอ้ย แบบว่าเขาเจ้าสิกักบริเวณก่อน เพราะว่าถ้าพังเบิ่งโรคโควิดเนาะพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าคนสิกักนะ
<laughs> แม่น้องดำถามหาคนกักพี่น้องเอ้ย น้องดำไปใส่
เขาเจ้าคือบ่กวดอันแถวบ้านคน อันเฮือนคนวะ
บ่ น้องดำไปใส่
บ้านเจ้ากวดบ่
น้องดำเผาเฮือน
น้องดำเพิ่นเผาเฮือน เพิ่นเอาน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง เอาน้องซอยน้องยอดบ่
น้องยอดไปอีกแล้ว
ไปปั่นข้าวนะ
ปั่นข้าวอีกแล้ว ไปว่านเกือบอันเขาบ่ให้อันฮอด เขาจะกัก
เออ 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 แล้ววันนั้นได้ซะ
จนนั้นจนพ่อโทรไป
เออ เพิ่นโทรมาหาพ่อเพิ่นบ่ เออพี่น้องเพิ่นน้องยอดเพิ่นไปปั่นข้าวอยู่บ้านคุกหล่อ ไปแลเขาเจ้าแบบว่าต่างบ้านนะพี่น้องเขาเจ้าก็บ่อยากให้เข้าบ้านเขาแล้วเนาะ เขาย่านติดเชื้อโรคโควิดพี่น้องเอ้ย
เออเจ้าพริกแม่น้องดำจะตำหุงก็อุ้ยจะมางามแท้
อย่าใส่หลายเด้อให้มันงามก็เด้ออย่ามันเผ็ดได้
ว่าสิบ่ลายจังได้ น้องอันเนยอัน
หมากวายหมากเพชรอะ
สะอ่อน
หมากเหงาคือเวียนติด
บ่เผ็ดบ่ เผ็ดได้ละสาวอะ ตากให้เฮาสิตากแห้งๆแล้วเฮาก็สิใส่ถุงไว้ ไปกินยามดำนา
เบิดแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นตอนตากตอนน่ะเบิดเลยได้ละซาวตอนตากน่ะมันได้ยังเหลือถุงเดียวตะกี้เฮาใส่ซองถุง เหลือถุงเดียวพี่น้อง
เบิดแล้วเด้หมากพริกนะ
อันนี้ก็สิตากไว้คือกันแล้วนี่
ลูกไปบ้านนี่นานเป็นดอกหุ่งอยู่
เหมาะมันกำลังเป็นดอก
คนห้ามมันดี
โอ้ ผลหามันเป็นดอกหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย พอดีแหละกินขาถากินข้าวนำกันเนาะแม่น้องอันเนยกะ ตำหมากหุ่งอยู่พี่น้อง เบิ่งเขาสิไปให้เบิ่ง น้องอันเนยอุ้ยใส่อัน ใส่หมักถั่วดินน้ำบ่นี่นะ
วัตรินบ้านนะเมื่อกี้
พี่น้อง <laughs> ใส่หมากกระทินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สนี่ก็ว่าพิษใส่หมากถั่วดินว่าซั่น แม่น้องอันเนยก็ว่าหมากถั่วดินบ้านเจ้าตี้ว่าซั่น แม่นเด้อพี่น้อง สนี่ว่าพิษว่าถือพี่น้องเอ้ยป้าคือปิ้งไก่เป็นตาแซ่บแท้ น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำหมักหุ่งปิ้งไก่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขัวหมูพี่น้องเอ้ยมีแต่อาหารแซ่บๆกินข้าวเช้าพี่น้องกินข้าวเช้า
เด้อค่ะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ตำหงนะบ่
แม่น้องดำเพิ่นก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำสนี
ซิมเหรอตำหงมันซิม
ตำหุ่งบ่ทันได้ซีมาซั่นน่ะ
มาทันจักแซ่บ
ย่านจับเมื่อบ่
อ๋อไปตัดผมนั่นบ่คือห้องผู้หญิงเลย
คือผู้ชายเนาะ
แต่ว่ามีอันเพิ่นถามว่า
แต่ทรงผมบ๊อบ
อันน้องอันเนยไปไหนแล้วผู้ชายหัวโลดๆนั่นลูกใครอ่ะ
<laughs> ความแม่อยากคือผู้ชายซะบ่
เอ้าตอนมาทีแรกผู้ชายไม่ยิงผู้ชายไม่ยิง
เออเออ
เนี่ยเบิ่งนะครับ บ่ได้คล้ายคือเลยท่าทาง
อยากคือผู้ชาย
เป็นผู้ชายหลาย
มันคือพ่อเนาะ
เอาลงเอา
อืม เนาะ มันจะของแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งก็แซ่บ
บัวแบงกับบัวเลยอันเดียวกันเหมือนกัน
คนละแนว
เนาะ แม่น แม่น บัวหัวก็แนวหนึ่ง บัวแบงก็แนวหนึ่ง
คือลายผักบัวเนาะ
สิได้ได้ยัง นี่สิเอามาปลูก จักบ่มีบ่อนสิปลูก
บัวแบงเขาเอาหัวไปขายตามตลาด
เพราะว่าเฮือนเฮามันบวม น้ำเข้ามามันก็แสะเลย ผักบัวอันนี้มันถืกน้ำมันบ่ตายบัดนี้ หัวมันเน่า
เอาเลย เฮิงมันคือยาไว้
ไม่เห็นหน้าพี่บ่บัด
แม่มาเข้าทางพี้แม่
เฮ็ดทงนี้
ถ้าแม่บ่กินบ่
แบ่งกันไว้น่ะ
กินกันหลายคนพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าซ้ำสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
ลุงผู้ประเทศไทยดีน่ะ
โดย
ลูกสาวบ่ให้
จอกเพิ่นก็บ่ลงมา
3 ต่อ 2 เขาอะ
เออ
3 ต่อ 2 ลงสังเวียน ถ้าใครจะไปอยู่ก็สิไป ปีนี้
กิน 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 กิน
เอาเลย ปฏิมีอยู่ชวนเลยได้ซะนี่ นี่ยางป้าให้แม่เลยซะนี่
เออ ที่แม่จะชวนอีกแล้วพี่น้อง ป้าแม่
สบายดี สบายดี นก นก สบายดี โอ้ ลุกไม่ได้ไหน โอเค โอเค
เนี่ย เพิ่นคือกินแต่เฮิงหากะเสียนบ่อนเลย
พี่ บอกแค่นี้
ลกเบิดเลยแม่
กินตำบักหุ่งแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
ลุกกินครับ ลุกกิน
ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งไก่เนาะ กินแต่เช้าเลย
ไก่ยังไก่ลาดบ่
ไก่ลาดมาแล้ว ไก่มาตีกันเมื่อวานนี่ ได้จงว่าร้านไหนบ่ ไก่จิอีบุ้มกับบักดำบักหยอกบักอันนั้น
ไปทางซ้ายเลยเขาไป
เข้ามา
ไปกับ
เข้ามา
ค้าตลาดจัดหนัก ค้าตลาดหน่อยเลย
ตก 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 ไปใช้อะไรนั่น นั่น นั่น นั่น
นั่นไม่พักนั่นมีได้ขนาดนี้
มันที่ไหน
บ่เอามา เอามา
ปั้นมันเนี่ย
พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดี